สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Twitter นะครับ ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปตั้งค่าแก้เวลาเราดูวิดีโอบน Twitter และภาพมันไม่ชัดหรือว่ามันเบลอนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Twitter ขึ้นมาก่อน แล้วก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับอ่ะของผมจะอยู่มุมซ้ายมือด้านบน จากนั้นให้เรากดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ในส่วนนี้ให้เรากดไปที่การใช้ข้อมูลครับผม ในหน้านี้นะครับ ในช่องแรกตรงนี้นะครับ ประหยัดการส่งข้อมูลถ้าเกิดของใครเนี่ยติ๊กถูกขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ ให้ปลดออกก่อน ให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมว่างๆแบบนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาทางด้านล่างครับผม ในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะครับ เมนูที่เขียนว่าวิดีโอคุณภาพสูงให้เพื่อนๆกดลงไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นข้อมูลมือถือและ Wi-Fi ครับผม เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็กด back กลับไปและไปใช้งาน Twitter ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ